สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองกันนะคะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สองวันนี้น้องนั้นเป็นหลวงปู่หลิวนะคะ รุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกค่ะ ท่านสนใจหมายเลขสองท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขสองได้เลยค่ะหรือจะเป็นหมายเลขแปดหมายเลขเก้าน้องท่านเป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โตะนะคะ มีเนื้อผงเกสรและเนื้อผงใบลานค่ะ หรือจะเป็นรายการที่สิบเจ็ด สิบแปดนะคะเหรียญหลวงพ่อทวดเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ท่านสนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะท่าน ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลขหนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นองค์พระสมเด็จจิตตรดาค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ หน้ากล่องมีพญาครุฑนะคะท่าน หน้ากล่องมีพญาครุฑนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสามเหลี่ยมสมจิตสมเด็จจิตตรดานะคะท่านพระของท่านราชการที่เก้านะคะ ด้านหลังนะคะ ท่านดูนะคะ องค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะท่าน แผ่นทองนะคะ องค์ลงรักปิดทองเต็มค่ะ สมเด็จจิตตรดารายการนี้หากท่านใดศรัทธานะคะ พร้อมบูชานะคะ แบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หรือเรียกกันว่าเป็นพระกำลังแผ่นดินนะคะ ท่านท่านดูนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองนะคะ หมายเลขสองวันนี้นะคุณท่านเป็นหลวงปู่หลิวนะคะ รุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกวัดไร่แตงทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นเหรียญปีสามเก้านะคะคุณท่านสองห้าสามเก้านะคะ รุ่นนี้นะคะชุดกรรมการค่ะ ท่านดูนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้นะคะท่านจะได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้เลี่ยมใส่กรอบกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะ หากท่านใดสนใจรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน เป็นหลวงพ่อหลิวนะคะ รุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะท่านวัดไร่แตงทองนะคะ เนื้อกระไหร่ทองของท่านงดงามมากๆเลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ท่านดูนะคะ เลี่ยมงามๆเลยนะคะ ท่านรายการนี้นะคะ ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามนะคะ หมายเลขสามวันนี้ค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะท่าน เหรียญลงยานะคะสีแดงงดงามค่ะหลวงพ่ออิฐนะคะวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะเหรียญนี้ท่านใดศรัทธาบูชานะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะองค์ท้าวเวสสุวรรณโนค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะท่านดูนะคะ ลายเส้นคมๆเลยนะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นวัดจุฬามณีนะคะท่านลงยาสีแดงนะคะ ลายเส้นคมๆเลยนะคะหน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะท่านสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะหมายเลขสี่วันนี้นะท่านเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะเหรียญกฐินรุ่นแรกหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นรุ่นแรกที่ท่านยืนนะคะเหรียญนี้หากท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับท่านนะคะรอบสุดท้ายแล้วนะคะ แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในยินในวันนี้หนูยินดีมากๆเลยนะท่านหากท่านใดไปต่อได้นะคะ หนูยินดีมากๆเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาค่ะท่านดูนะคะเนื้องามมากๆค่ะลงยาสีแดงด้วยนะคะ ดวงตาท่านชัดจมูกท่านชัดหน้าตาท่านชัดตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะท่านแบ่งปันเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านสามารถนำไปเลี่ยมกรอบองค์พระกันได้นะคะท่านดูค่ะหมายเลขโค้ดนะคะมีหมายเลขโค้ดตอกทุกองค์เลยนะคะท่านได้เลขเก้าสามหกนะคะเก้าสามหกค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะหมายเลขห้ารายการนี้นะคะเป็นรุ่นพญาพาลีค่ะท่านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะรุ่นพญาพาลีรายการนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้นะท่านเป็นเนื้อทองฝ่าบาทนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะดวงตาท่านชัดนะคะจมูกนะคะท่านนี่ค่ะหน้าเหรียญงามมากๆเลยนะคะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะขอแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ บารมีครูหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นพญาพาลีค่ะเป็นอีกรุ่นที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะหลายท่านมีแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกรายการนี้นะคะเป็นรวยพันล้านนะท่านหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะองค์นี้เป็นเนื้อลงยางดงามค่ะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรวยท่านเยอะนะคะท่านรุ่นรวยพันล้านชื่อรุ่นดีนะคะท่านได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะขอปล่อยแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะวัดตะโกนอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะคะท่านเป็นเหรียญปีสองห้าห้าห้าค่ะ ในอนาคตราคาเหรียญขยับขึ้นไปไกลแน่นอนของท่านสู้เก็บตอนนี้เลยนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะท่านองค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นที่สองนะคะเป็นเนื้อผงเกสรน้องท่าน นี่ค่ะนิ้วมือสิบนิ้วท่านชัดนะคะคุณท่านดูแขนดูขาท่านเต็มนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ เลี่ยมใส่กรอบฝังเพชรให้กับท่านเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะท่านใดสายเก็บหลวงปู่โต๊ะไม่พลาดค่ะด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ เนื้อผงเกสรนะคะเนื้อองค์พระจะออกสีเหลืองน้องท่านงดงามมากๆเลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันค่ะที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะหมายเลขแปดวันนี้นะคะท่านเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะท่านองค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะคะ เนื้อองค์พระจะออกสีเหลืองนวลงดงามมากๆเลยค่ะท่านรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะท่านรายการนี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่หมายเลขเก้านะคะ รายการที่เก้ารายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงใบลานค่ะ ตุ๊กตาใหญ่นะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะหากวันนี้ท่านใดสนใจรับคู่นะคะหมายเลขแปดหมายเลขเก้านะคะเนื้อผงเกสรเนื้อผงใบลานนะคะหากท่านสนใจรับคู่นี้นะคะมีราคาพิเศษแบ่งปันให้ค่ะพอลดได้นะคะคุณท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะท่านเป็นพระคำข้าวนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะองค์งามมากๆเลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะรายการนี้ค่ะด้านหลังนะคะเป็นรูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพระคำข้าวคำหมากนะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะหมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะท่านเป็นพระคำข้าวนะคะวัดท่าซุงค่ะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเช่นกันนะคะ พระคำข้าวรายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะหากท่านใดสนใจรับคู่นี้นะคะหมายเลขสิบหมายเลขสิบเอ็ดนะคะเป็นพระคำหมากคำข้าวค่ะหากท่านใดสนใจรับคู่มีราคาพิเศษแบ่งปันให้คุณท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสองค่ะหมายเลขสิบสองรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้เป็นพิมพ์ปลดหนี้ค่ะท่านใต้ฐานท่านดูนะคะฝังตะกรุดเต็มๆหนึ่งดอกเลยนะท่าน เนื้อผงใบลานค่ะนิ้วมือท่านชัดท่านดูแขนดูขานะคะพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อไปค่ะท่าน เหรียญหล่อโบราณนะคะหน้าตาองค์พระท่านยังชัดนะท่านขอแบ่งปันเลยนะท่านได้รับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสี่ค่ะหมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะท่านองค์นี้เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์งามนะท่านรายการนี้นะคะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านค่ะแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านดูนะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะท่านด้านหลังนะคะมวลสารดั้งเดิมองค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบห้าค่ะหมายเลขสิบห้ารายการนี้นะคะท่านเป็นพระผงสุพรรณนะคะเนื้อดินเผายอดนิยมอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยค่ะท่าน พระผงสุพรรณรายการนี้แบ่งปันกันไปนะคะวันนี้ไม่รอช้าค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทน้องท่านปิดให้ทันกันนะคะท่านใดไวย่อมได้ของดีกลับบ้านค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านนี่ค่ะได้รับพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่านถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบหกค่ะหมายเลขสิบหกรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อสดนะท่านพระผงของขวัญนะคะหลวงพ่อสดปากน้ำค่ะ องค์นี้ก็องค์งามเช่นกันนะคะท่าน องค์สวยองค์งามมากๆเลยนะคะพ่อสดนะคะท่านพระผงของขวัญปากน้ำท่านดูยันด้านหลังค่ะอักขระท่านเต็มนะคะเนื้อเก่างามจัดเลยนะคะท่าน แบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะเป็นเหรียญผ่าปากนะคะท่านเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญงามนะคะท่านหน้าเหรียญหลวงพ่อทวดท่านชัดนะคะ อยู่ในเลี่ยมด้วยค่ะท่านเก็บเนื้อองค์พระนะคะไม่ให้หน้าเหรียญสึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะพอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะท่านปีศูนย์แปดค่ะด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะท่านถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบแปดค่ะหมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามของท่านท่านดูนะคะเนื้อทองแดงรมดำนะคะเหรียญลงยาวสวยๆค่ะ เนื้องามมากๆเลยน้องท่านผิวองค์พระท่านดูนะคะงดงามค่ะ เนื้อลงยาด้วยนะคะเลี่ยมใส่กรอบค่ะเหรียญนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทน้องท่านเหรียญหลวงพ่อกันนะคะองค์พระเนื้องามมากๆของท่านด้านหลังนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะหมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะคะท่านท่านใดที่พลาด ที่พลาดใน อี พี ก่อนๆนะคะวันนี้นะคะท่านมีมาแบ่งปันให้กับท่านนะคะเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดของท่านเส้นสุดท้ายแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณท่านจะได้รับเม็ดแตงหลวงพ่อทวดพร้อมสร้อยเลยนะคะหนูได้มาอย่างไรขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะในสภาพเดิมๆสวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านหนูไม่ถอดสร้อยนะคะท่านใดบูชาพระได้ไปเลยนะคะเพราะว่าองค์เส้นนี้นะคะมาพร้อมองค์พระเลยนะคะท่าน เม็ดแตงหลวงพ่อทวดรายการนี้นะคะขอแบ่งขอปล่อยแบ่งปันค่ะที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านท่านดูนะคะเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ พร้อมสร้อยเลยนะคะท่านใดไว้ย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่านดูนะคะ ด้านหลังค่ะเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะท่านเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะเส้นนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบค่ะหมายเลขยี่สิบรายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อเงินนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์จอบใหญ่เนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะประเภทนะคะเป็นพระเหรียญหล่อค่ะรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะท่านของหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์จอบใหญ่ค่ะเป็นเนื้อโลหะผสมด้วยนะคะวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรของท่าน เนื้อเก่ามากๆเลยนะคะถ่ายจากกล้องสดนะคะท่าน นี่ค่ะองค์งามมากๆเลยนะคะรายการนี้ท่านจะได้รับนะคะองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระพรหมสี่หน้าของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะท่านจังหวัดอยุธยานะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะพระพรหมปัญ พระพรหมปัญโยท่านปลุกเสกนะคะเป็นพระพรหมสี่หน้าขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินผสมเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะท่านองค์นี้นะคะเป็นพระประธานพรนะคะเป็นพิมพ์เล็กนะคะท่าน องค์พระประธานพรนะคะ เป็นเนื้อโลหะผสมนะท่านขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านนี่ค่ะด้านข้างนะคะเลี่ยมจับขอบเงินผสมนะคะเป็นองค์พระประธานพรองค์เล็กนะคะท่าน พิมพ์ฐานสูงด้วยนะท่านสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะหมายเลขยี่สิบสามรายการนี้นะคะเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าหัวกลับของท่านเนื้อชินนะคะเนื้อสำริดเงินของท่าน เลี่ยมจับขอบนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านนี่ค่ะพิมพ์หัวกลับนะคะองค์งามมากๆเลยนะคะพระมเหสวนค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่รายการนี้นะคะท่านเป็นองค์พระเนื้อผงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่ดูหรือเปล่านะคะท่านถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยท่านด้วยนะคะ ท่านใดสนใจองค์นี้นะคะขอปอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะขอปิดท้ายด้วยนะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรของท่าน เหรียญนี้นะคะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะท่านดูหน้าเหรียญค่ะ หน้าเหรียญสวยงามมากๆเลยนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะเลี่ยมกันน้ำนะคะ รุ่นแรกนะคะศิษย์ทอสร้างถวายค่ะท่านปีศูนย์เจ็ดวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ